ก่อนที่จะไปรับฟังอยากจะฝากกลุ่มทีเด็ด VP ทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆความมั่นใจ 80-90% ที่จะแจกฟรีเน้นๆในกลุ่ม VIP เท่านั้นในกลุ่มแจกทั้งบอลสเต็ปพานำเล่นทั้งวันบอกได้เลยว่ารับทรัพย์กันตลอดทั้งวันละครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ ID เพื่อขอช่องทางเข้ากลุ่ม VIP ตามลิงก์แนบใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่แรกของค่ำคืนนี้กันก่อนเลยนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูโรป้าลีกการพบกันระหว่างทีมดินาโมซาเกร็บอันดับ 1 โครเอเชีย พบกับทีมเซบีย่าอันดับ 2 ของลาลิก้า เวลาแข่งตี 3 สนามแข่งรามอนซันเชสปิควน ราคาบอลเซบีย่าต่อ 0.5 -5 เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ ดินาโมซาเกร็บ เสมอ 1 แพ้ 1 ชนะ 3 เซบีย่า เสมอ 3 ชนะ 2 แพ้ 0 เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ ดินาโมซาเกร็บแพ้มาก่อน 1-3 ต้องเอาชนะ 2 ลูกเป็นอย่างน้อยเพื่อเสมอ ยังดีที่สภาพทีมสมบูรณ์ เตรียมส่งชุดใหญ่ลงสู้แน่นอนในระบบ 3-5-2 แนวรุกวาง มิสลาฟ ออซิส ล่าตาข่ายกับบรูโน่ เพคโควิช โดยมีอาเมอร์โกยัก มาโก โตลิส และอาริยาน อเดมี่คุมกลาง ทางด้านฝั่งของเซบีย่านะครับ เซบีย่าตุนมาก่อนแล้ว 3-1 ขอแค่แพ้ไม่เกิน 2 ลูกก็จะลอยลำ แต่วันนี้จะไม่มีชื่อเอริก ลาเมล่า กอนซาโล มอนเตียล และซูโซ่ที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้น ในขณะที่การจัดทัพนะครับ เตรียมลุยในระบบ 4-3-3 แนวรุกมีลาฟาเมีย ยืนหน้าเป้า ขนาบข้างด้วยลูคัส โอกัมโปส และมูเนีย เอลฮัดดาดี ส่วนอีวาน ลาคิติช ลงบัญชาการตรงกลาง เรามาดูทัศนะของบอลทีเด็ดของคู่นี้กันนะครับ เซบีย่าน่าจะเลือกเน้นความแน่นอนมากกว่าการเปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่องจากการตุนสกอร์ไว้ค่อนข้างเยอะ อีกทั้งช่วงหลังเล่นนอกบ้านได้ไม่ดีเท่าไหร่ หลังจากที่สะกดชัยไม่เจอ 4 นัดติดในขณะที่ซาเกร็บก็ถือว่ามีจุดขายในรัง เมื่อแพ้แค่ 2 จาก 15 เกมที่ผ่านมาทุกรายการ รูปเกมนะครับน่าจะเป็นของเจ้าถิ่น ในขณะที่อาคันตุกะเลือกตั้งรับ และถ้าสกอร์ยังเสมอกันไปเรื่อยๆ ฝั่งซาเกร็บก็คงถอดใจกัน เซบีย่านั้นก็จะยื้อไปจนหมดเวลา ดังนั้นวัดจากสถานการณ์และฟอร์มการเล่น มุมเสมอเปิดกว้าง ราคา 0.5 อยู่บอลรองต่อไป ผลบอลที่คาดเสมอ 0-0 อัตราความมั่นใจ 7.5/10 ครับ เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ต่อมากันเลยนะครับ วิเคราะห์ฟุตบอลของยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัด 2 การพบกันระหว่างทีมเลอันโซเซดาดอันดับ 6 ของลีกลาลิก้าพบกับทีมไลป์ซิกอันดับ 4 บุนเดสลีกาสนามแข่งเลอาเล่อารีนาเวลาแข่งเที่ยงคืน 45 ราคาบอลต่อเสมอ นัดแรกเลอันโซเซดาดเสมอไลป์ซิก 2-2 เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับเลอันโซเซดาดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ไลป์ซิกชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เกมลีกนัดล่าสุดลูกทีมของ อิมายอน อันกูมาซิล เป็นฝ่ายโดนถล่มคู่แข่งมาแบบเละเทะ 0-4 ส่วนในรายการนี้ยังมีลุ้นอยู่หลังจากเสมอกันแบบดุเดือด 2-2 บวกกับวันนี้มีข่าวดีให้ชื่นใจเพราะจะกลับมาได้ตัวมาติน ซูบิเมนดี้กองกลางตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงอีกครั้ง ส่วนที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือแบ็คขวาที่จะกลับมาใส่ชื่อโคเซบา อันดูอา ซันดูอาและกองหลังตัวรุกที่นักเตะใหม่อย่างลาฟินยาจะกลับมาประจำการอีกครั้งโดยมีมิเกล โอยาซาบันและอเล็กซานเดอร์ ซอลอตยืนปักหลักอยู่ก่อนหน้านี้ไลป์ซิกแขกรับเชิญจากเมืองเบียร์ผลงานในชั่วโมงนี้ถือว่าแจ่มแบบต่อเนื่องโดยนัดล่าสุดเพิ่งถล่มคู่แข่งไปได้ถึง 6-1 ทำให้ทริปเยือนคราวนี้ลูกทีมของโดมิโก เตเดสโกเตรียมหวังถึงชัยชนะแน่นอนครับด้านความพร้อมแม้ว่ากองหลังอย่างมูฮัมเหม็ด ซิมากองจะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงเวลาครึ่งแรกแต่ล่าสุดดาวเตะฝรั่งเศสกลับมาฟิตเต็มถังพร้อมลงสนามทันทีทำให้ชั่วโมงนี้ขาดเพียงแค่มาเซล ฮันสเตนแบ็กกองหลังที่เดี้ยงยาวไม่ส่งผลกระทบอะไรอยู่แล้วด้านการจัดทัพคงจะยึดใช้งานผู้เล่นจากแมตช์ล่าสุดเป็นหลักพร้อมกับกลับมาใส่ชื่อของอังเดซิวา อังเกลิโยและแดเนียลโอโมที่นัดล่าสุดได้พักกลับมาลงสนามอีกครั้งโดยมีกิฟต์ตอฟแฟร์เอ็นคุนคูดาวซันโวของทีมล่าสุดเหมาคนเดียว2ลูกเราเป็นทีเด็ดตามเดิมเช่นเคยเรามาดูทัศนะของบอลทีเด็ดของคู่นี้กันนะครับผลงานกำลังร้อนแรงแบบสุดๆสำหรับไลป์ซิกผู้มาเยือนอย่างนัดล่าสุดก็โชว์โหดแบบต่อเนื่องด้วยการอัดคู่แข่งไปถึง6ลูกแม้ในถ้วยนี้โอกาสผ่านเข้ารอบจะยังเปิดกว้างอยู่แถมวันนี้เสียเปรียบจากการลงเล่นนอกบ้านอีกด้วยแต่ด้านผลงานที่กำลังร้อนแรงสุดๆอย่างนี้ไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านโอกาสเข้าวินก็มากกว่าอยู่ดีนะครับประจวบเหมาะกับเจ้าบ้านเรอัลโซเซดาดนัดล่าสุดเพิ่งเจอคู่แข่งอัดมา 0-4 แม้จะเป็นการเซฟตัวผู้เล่นหลักเพื่อลงเตะในถ้วยนี้โดยเฉพาะแต่อย่างว่าล่ะครับการเปิดบ้านเจอกับอีกทีมหนึ่งที่ผลงานหรูหราแบบนี้บอกได้เลยว่ารอดยากนะครับฉะนั้นกับราคาที่เปิดมากลางๆที่เสมอกันแบบนี้ขอเลือกจิ้มไปทางผู้มาเยือนที่เกมรุกหลากหลายและดูดีกว่าแล้วกันครับมีลุ้นกว่าเยอะเลยฟันทิ้งวางไลป์ซิกรอเข้ารอบชี้ชัดไลป์ซิกจิกเข้าให้ฟันธงไลป์ซิกชนะ 2-1 อัตราความมั่นใจ 7/10 ครับเรามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้กันเลยนะครับวิเคราะห์ฟุตบอลของยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมเลก 2 การพบกันระหว่างทีมนาโปลีอันดับ 3 ลีกเซเรียอาพบกับทีมบาร์เซโลนาอันดับ 4 ลีกลาลิก้าสนามแข่งดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่าเวลาแข่งตี 3 ราคาบอลเสมอบาร์ซ่าเรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับนาโปลีเสมอ 3 ชนะ 2 แพ้ 0 บาร์เซโลนาชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 0 เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันนะครับเจ้าถิ่นนาโปลีของกุนซือลูซาโนเลกแรกบุกไปยันเสมอบาร์ซ่ามาได้ 1-1 แมตช์นี้ได้เล่นในบ้านพร้อมบู๊เต็มที่โดยสภาพความพร้อมนั้นเกมนี้น่าจะยังไม่มีสตานิลาฟ โลบอตกา เออร์วิง โลซาโนและมาเตโอ โปลิตาโนที่ยังไม่สามารถลงสนามได้ขณะที่อองเดฟรอง อองกิซ่าลงซ้อมในยิมได้แล้วแต่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เช่นเดียวกับโจวานนี่ ดิลอเรนโซและเควินมันกูโดยการจัดทัพคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์จะวางเอลยิป เอลมาร์ ปิโอดอร์ ซิลินสกี้ และเดลิส แมเทน คอยปั้นเกมสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างวิกเตอร์ โอซิเมนลงบู๊ในเกมนี้ ทางด้านฝั่งของทีมบาร์เซโลนานะครับของกุนซือชาบี เอร์นันเดส เกมนี้ขนผู้เล่นชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงไปบู๊ในเกมนี้ แม้แต่ยังไม่สามารถใช้งานบรรดาแนวรับอย่างเซกี้ โรเบโต ซามูเอล อุมติตี้ บันเด้ และเอริก กาเซีย รวมถึง 2 แนวรุกอย่างอันซูฟาตี้และเมมฟิส เดอปายที่บาดเจ็บทั้งหมด ด้านการจัดทัพคาดว่าน่าจะใช้ในระบบ 4-3-3 แดนกลางจะวางแฟรงกี้ เดยองคอยบัญชาเกมสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างอุสมาน เดเบเล่ ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง และเฟราน ตาเลส ลงบู๊ในเกมนี้ เราดูทัศนะของบอลทีเด็ดของคู่นี้กันนะครับ เจ้าถิ่นนาโปลีเกมลุกบุกไปยันเสมอบาร์ซ่ามาได้ 1-1 ถือได้ว่าได้เปรียบมาก เพราะในเลกที่ 2 นั้น พวกเขาจะเล่นในรังของตัวเองเรทราคาเปิดออกมาให้เสมอบาร์ซ่ายอมรับว่าฟันธงได้ยากมากๆครับสำหรับราคานี้ดูทรงน่าจะไปวัดกันในเกมมากกว่า ถ้าให้เลือกก็ขอแนะนำให้อยู่ฝั่งเจ้าถิ่นดีกว่าครับเพราะนาโปลีที่ได้เปรียบนะครับเนื่องจากเล่นในบ้านและบอลของบาร์ซ่าช่วงหลังก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกต่อไป แนวรับมีจุดอ่อนให้เจาะมากขึ้น ถ้าพวกเขาเล่นแบบที่เล่นในลีกด้วยการเล่นไล่เพจแดนบนน่าจะมีโอกาสได้ใส่สกอร์ฉะนั้นเกมนี้อยู่ฝั่งเจ้าถิ่นดีกว่าที่สุดครับฟันธงนาโปลีเชือดฟันธงนาโปลีชนะ 1-0 อัตราความมั่นใจ 7/10 ครับ
ฝากทิ้งท้ายด้วยนะครับผมสำหรับกลุ่มทีเด็ด VIP แจกฟรีพาบวกรับทรัพย์กันตลอดทั้งวันแน่นอนครับผม